ครับสวัสดีครับครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมมาเสนอผลิตภัณฑ์ครับวิตามินของ Aloe Plus นะครับวิตามินที่ยอดเยี่ยมเลยในการเลี้ยงปลานะมาดูตัวแรกนะครับเป็น Aura Plus นะครับเป็นแบบ liquid นะคือเป็นวิตามินที่เป็นน้ำนะครับก็คือจะเป็นแบบเกล็ดเงาสีดีแล้วก็น้ำใสนะ คือตัวนี้จะใส่ ในช่องกรองนะครับช่องกรองสุดท้ายเลยก็คือใส่ตอนกลางคืนจะดีนะก็ทำให้ปลาไม่ตื่นด้วยนะครับ แล้วก็ควรจะใส่ก่อนนอนทุก1สัปดาห์นะก็คือทุก1อาทิตย์นั่นเองอาทิตย์ละครั้งอ่ะตัวนี้จะดีมากนะครับทำให้น้ำใสด้วยนะฮะ เกล็ดปลาก็ดีสีดีตัวนี้เป็นการเร่งภายนอกนะครับเป็นการเร่งภายนอก ไอ้ตัวนึงครับก็คือตัวนี้เป็น Active Plus นะครับก็คือจะเป็นลดเครียดกินดีแล้วก็กระตุ้นภูมิ นะครับตัวนี้ดีมากตัวนี้จะใช้ผสมอาหารนะเดี๋ยวแอดมินจะสาธิตวันนี้จะผสมเนื้อกุ้งให้ดู ตัวนี้จะเป็นการบำรุงภายในนะครับ อ่ะ ก็เหมือนคนเราอ่ะจะกินแต่โปรตีนก็ไม่ได้ต้องมีวิตามินในการ ซ่อมแซม นะครับซ่อมแซมหรือว่ากระตุ้นภูมิที่ดีจริงมากวิตามินนี่ช่วยได้นะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับฉะนั้นปลาก็เหมือนกันเดี๋ยวแอดมินสาธิตตัวนี้ให้ในการคลุกอาหารก่อนนะไปรับชมกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการโชว์ผสมนะวิตามินในอาหารนะครับเพื่อให้ปลากินนั่นเองนะฮะก็เราก็มาดูนี่เดี๋ยวแอดมินจะผสมตัวนี้เลยนะนี่ Active Plus เห็นไหมตัวนี้นะครับ ตามชื่อนะนี่ ลดเครียดนะครับกินดีแล้วก็กระตุ้นภูมินะครับใช้ได้กับปลาทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าเป็นปลามังกรเขาจะกินกุ้งอย่างนี้ใช่ไหมกุ้งชิ้นใช่ไหมที่แอดมินเลี้ยงอ่ะ แต่ถ้าเป็นปลาชนิดอื่นปลาปอมก็อาจจะไปคลุกกับหนอนแดงคลุกกับอาหารเม็ดอะไรได้หมดนะปลาทองอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินสาธิตนะก็เปิด แอดมินจะเขย่านิดนึงเพราะว่า ขวดตั้งไว้นานแล้วเขย่าให้เข้มข้นหน่อย นะครับก็จะเป็นฝาอย่างนี้นะ เดี๋ยวแอดมินทำการเปิดฝาก่อนนะฮะ โอเคนี่ครับประมาณนี้นะ ก็เทไป พอประมาณนะครับ ก็เหมือนเราใส่ซอสใส่ซีอิ๊วอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้นะ พอประมาณนะ เพราะว่าจะได้ใช้ได้หลายครั้งด้วย ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่เสริมตัวนี้ครับ ออร่าพลัสนะครับตัวนี้เกล็ดเงาสีดีนะครับแล้วก็น้ำใสนะ ตัวนี้ครับก็ร่วมด้วย เปิดนี่เห็นป่ะเพิ่งใช้เลยนะ ต้องขอบคุณทาง Aloe Plus ที่ให้ทดลองใช้นะ คุณดี้นะครับ แล้วก็แอดมินแยมนะที่ประสานงานเข้ามานี่ใช้จริงนะครับนี่ผสมไปด้วยเห็นไหม ใช้จริงนะ นะครับก็ปิด ต่อไปนะครับก็เป็น เดี๋ยวปิดให้ดีก่อนเพราะว่าของดี นะฮะปิดก่อนเดี๋ยวกลัวลืม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นกลิ่นหอมนะเนี่ย การคลุกเลยนะคลุก นี่ฮะ แอดมินใช้ forceps แล้วก็เนี่ยขันคลุกไป ทิ้งไว้สัก5นาที ทิ้งไว้สัก5นาทีนะครับ จะดีมาก หรือใครไม่มีเวลาก็ ให้ทานได้เลยแต่แอดมินจะไว้สัก5นาทีดีกว่าให้เขาซึมนะครับจะดีกว่านะ เหมือนเลี้ยงสัตว์ต้องใช้เวลาให้เขานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ระหว่างรอ5นาทีแอดมินพาไปดูปลาของแอดมินแล้วกันโอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ฝนตกนะครับ6โมงกว่านะ นะครับ ตู้นี้ก็ครับก็คือเป็นตู้60นะครับ24 30นะ ก็คือยาว60กว้าง24สูง30นะ ที่สูงหน่อยก็ดีครับเผื่อประมาณมังกรจะได้ไม่มาเล่นงานเมดไงให้แบบอยู่คนละพื้นที่น้ำไกลๆ สูงๆไปเพราะมังกรอยู่ผิวน้ำนี่ฮะ ตัวนี้เป็น Super Red นะครับ ของค่าย PT นะฮะนี่หัว spoon หลังค่อนข้างจะไปทางซูโม่นะ ฮะ ถึงแม้จะไม่ใช่ปลาแบบสุดยอดพรีเมียมหลายหมื่นหลายแสนแต่แอดมินก็เลือกที่ตัวปลาที่สวยพอนะฮะ เราไม่ได้มีกำลังขนาดนั้นเอาที่เราสะดวกเอาที่เราชอบพอนะแต่ถ้าใครมีกำลังก็ซื้อปลาดีๆไปเลยนะฮะก็ซื้อดีๆไปแอดมินพอใจประมาณนี้ก็โอเคแล้ว แอดมินอยู่แบบมองให้เขามีความสุขอะไรก็พอครับอย่างเงี้ยก็เหมือนปลาเราก็รักของเรานะครับประมาณนี้ นะฮะ ก็คือแอดมินว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ น้ำเลี้ยงการเอาใจใส่จริงป่ะน้ำเลี้ยงหมายถึงว่า nourishing การที่เราเลี้ยงเขาดีเอาใจใส่ดูแลอาหารเรื่องน้ำเรื่องอากาศ หมั่นใส่ใจเขาหน่อยดูว่าเขาเป็นโรคไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้นะคือน้องตอนแรก ยังตื่นอยู่เห็นไหม ยังตื่นเนี่ยหลบมุมเนี้ยตื่น เพราะว่าถ้าน้องไม่ตื่นน้องจะว่ายดีๆ นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้กินวิตามินเลยดูซิว่าน้องจะแบบลดเครียดและกินดีไหมเดี๋ยวลองดูนะแต่เท่าที่ผมดมกลิ่นน่ะกลิ่นมาแบบหอมใช้ได้เลย หอมสำหรับปลานะ อันนี้ ต่อมาก็เป็นเมดนะฮะเนี่ยหลังจากใช้ไฟอโลพลัสเห็นไหมฮะ ปลากระแหสั้นเนี่ยครีบจะแดงดีมากเลยเพราะว่าหลอดไฟจะให้สีแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนทองไทยสั้นนี่ครีบดีเลยเห็นไหม ตัวนี้จะสีดีนะฮะอีกตัวหนึ่งอ้วนแต่สีหางเขาจะไม่ค่อยแดงอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ฝนตกนะเพราะว่าเราถ่ายทำหน้าฝนนะครับ ใช้กันจริงๆเลย ต่อไปอันนี้คือ Red Tail นะฮะ ขนาด red tail อยู่ล่างเนี่ยหลอดไฟทำให้สีของหาง red tail ดูเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหม ดูเป็นธรรมชาติดีมากเลย นะฮะ แล้วก็เสือตอแลเล็กนะตัวนี้จะผิวเหลืองดี อันนี้ฮะ สวยเห็นไหม เนี่ยแอดมินทดลองใช้หลอดไฟ T10 นะอันนี้เป็นแบบ ไฟสี่ นะครับ ไฟสี่เนี่ยครับสี่ทางอ่ะประมาณนั้นนะฮะ อ่ะนี่ เห็นไหมดูปลาเนี่ยแอดมินใช้ประมาณ น่าจะประมาณเกือบ2 อาทิตย์ได้นะเนี่ย เกล็ดแดงนี่เริ่มมานะเห็นไหม อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปให้วิตามินกันนะฮะเพราะตอนแรกจำได้ว่าตัวนี้ยังซีดยังขาวๆนะนี่ เจอหลอด T10 นะครับ4แถวอ่ะ4แถวของคุณดี้เข้าไปเนี่ย ความวาวดูใกล้เห็นป่ะ วาววาวอย่างเงี้ยแปลว่าเนื้อแดงกำลังมาอ่ะเห็นไหมตื่นน้องตื่น อ่ะนะฮะน้องตื่นอ่ะเดี๋ยวดูซิว่ากินดีไหมอ่ะลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกัน แต่สีวาวแดงมาแล้ว อ่ะนะครับ อ่ะเมดก็อ้วนๆน่ารักอ่ะเดี๋ยวไปให้อาหารกันก็ประมาณน่าจะเกือบ5 ทีแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวให้เลยกันนะครับไปรับชมกัน นะครับอันนี้ก็นี่ฮะกุ้งชิ้นผสมวิตามินนะครับของอโลพลัสนะ2 ชนิดที่ได้ใส่ไปสักครู่นะ เนี่ยครับโหน่าทานเดี๋ยวดูซิมังกรกินไหมดู นะฮะ เดี๋ยวผมเอาชิ้นเล็กๆหน่อยเพราะว่าน้องตัวเล็ก น้องหย่อนนะฮะ ปรับเข้าไป ปรับนี่ทานแล้วเห็นไหม เห็นป่ะจากปลาที่ตื่นโอ้ยกลายเป็นกินดีเลยเนี่ย ไม่ธรรมดา ใช้ได้เลย ต่อนะ ปรับก็ให้หูยกินดีอะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้แปลว่ากลิ่นหอมจากวิตามิน ปกติน้องตื่นยังไม่ค่อยกินนะเพราะว่าปรับตัวลงตู้ไม่กี่วัน อ่ะ ต่อมานะครับ นี่ red tail อ้วน red tail อ้วนก็อยากกินเห็นไหม มาดูมังกรหน่อย ปั๊บโอ้โหกินดีนะเนี่ยเห็นป่ะ ต่อเนื่องโอ้กินจุทันที สีแดงเริ่มมาแล้วนี่ เจอไฟกับเจอวิตามินเข้าไปเห็นไหมครับหนาวมีหนาว ของดีของดี ฝนตกเลยนะฟ้าผ่า โหสวยนะครับตัวนี้ นะฮะอีกที่ชิ้นนี้กินไหวปะเนี่ย หอบยังหอบยัง ชอบดิชอบ ดูดิปั๊บโอ้โห กินดีมาก เห็นไหม กินดีๆแล้วหลังจะได้ยกตอนนี้แนวซูโม่นิดนึง เดี๋ยวให้น้องหายใจนิดนึงกินเก่งเกิน นะฮะ ดูสิยังไม่ถึง red tail เลย เจอมังกรไปก่อน เดี๋ยวผมให้รัวๆให้ red tail มั่ง เพราะว่าถ้าให้เทียนนี้เดี๋ยวเสร็จมังกรไม่ถึงข้างล่าง red tail สีดีๆอ้วนๆเรามีภูมิคุ้มกันเรา ลดเครียดมีภูมิกินดีเรา red tail หายไปไหนแล้วทำไมไม่เห็นนี่มาอยู่นี้ โอ้มังกรเสร็จมังกรนี่ red tail แล้วมานี้ แล้วน้องอ้วน กินแล้ว นี่ใช้ได้นะ นี่นะนี่โอ้น้องอ้วน นะฮะอโลพัทนี่เยี่ยมจริงๆนะครับเนี่ยพอทดลองใช้แล้วโอเค work ถ้าหมดเดี๋ยวแอดมินซื้อใช้ต่ออ่ะ นี่ให้ตัวอื่นกินมั่งมังกรยังเต็มปากอยู่มังกรบอกอมเต็มปากไม่ไหวป่ะคางยื่นเลยนะครับ เนี่ยฮะ เราเลี้ยงปลาดีเราก็ต้องมีอาหารดีมีวิตามินที่ดี มีหลอดไฟที่ดีนะครับครบวงจรเลย นะฮะ แล้วทุกอย่างออกมาดีครับ อ่ะโอเคมังกรคงประมาณนี้ครับเนี่ยเต็มปากก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> ถ้าทานมากกว่านี้เดี๋ยว น้องแย่เอากำลังดีฮะนี่ถือว่าน้องกินเยอะมากนะครับเนี่ยจุจุแล้วเนี่ย เต็มปากเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตู้ปลามังกรอีกตู้หนึ่งนะครับของบ้านแอดมินในการ กินกุ้งแช่วิตามินนี่สุดยอด อ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม นะครับต่อมานี่อย่าลืมนะครับนี่ Active Plus นะครับ ดีมากตัวนี้ Best Seller นะขายดีมาก เดี๋ยวให้อโลวาน่าเงินเผือกสั้นหางแพรตัวนี้เป็นหางแพรนะเห็นป่ะ หายากนะไม่ง่ายคือสั้นก็ยากแล้วมีแพรด้วยมีหางแพรด้วยตัวนี้ อ่ะอันนี้จะมืดไปหน่อยเดี๋ยวแอดมินเปิดไฟกลางให้เขาหน่อยไฟขาว นี่เห็นชัดเห็นไหมดูซิกินดีเปล่า อาจจะงงว่าใครมาถ่ายอ่ะมังกรเงินดูดิ เอาเห็นเปล่า ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นนะเสร็จเมดอื่นแล้ว เดี๋ยวอีกที ปั๊บ กินดีนะเนี่ยเกือบไปงับเมดก็ตัวตึงหนึ่ง อ่ะ เห็นไหม วิตามินนะครับสำคัญนะทำให้ปลาแข็งแรงไม่เป็นโรคภัยด้วยนะครับ แอดมินแนะนำเลยควรมีนะเพราะว่าถ้าเราให้ปลากินแต่โปรตีนอย่างเดียวอ่ะเขาก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันนะฮะโตอย่างเดียวแต่ต้องมีภูมิคุ้มกันด้วย ฉะนั้นวิตามินสำคัญนะแนะนำเลยนะครับ ของอโลพลัสเลยนะแนะนำเลย ใช้ตัว Active Plus เนี่ยสุดยอด ต่อนะดูดิปั๊บไหม ปั๊บ สุดยอด กินเต็มปาก เดี๋ยวดูซิอีกชิ้นหนึ่งโอเคไหม ดูอีกชิ้นหนึ่งนะ น้องกลืนทันหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเราถ่ายสดค่อนข้างไว <laughs> อีกทีหนึ่ง ปั๊บดิ ปั๊บโอเคปั๊บแบบช้าๆหน่อยเพราะว่าอิ่ม <laughs> เสร็จแล้วนะครับนี่ยังเหลือน้ำตรงนี้นะ ยังมีประโยชน์อย่าเพิ่งทิ้งนะครับนี่มีคุณค่าก็คือให้เทที่ช่องกรองของแอดมินเป็นกรองง่ายๆอ่ะเป็นกรองข้างง่ายๆ เดี๋ยวแอดมินเปิดก่อน ต้องค่อยเปิดน้องปลาตื่นนิดนึง เขางงว่าไปทำอะไรตู้เขาไงเนี่ย อ่ะ มีช่องกรองเนี่ยก็เทช่องกรองสุดท้ายไป นะฮะเทไป เทไปฮะนี่ เนี่ยวิตามินก็จะได้อยู่ในน้ำไป นะฮะ โอเคเป็นอันจบนะครับที่อยู่ในขันที่ผสมเหยื่อนะ ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับต่อมานะครับ ดูซิว่าเราจะใช้ตัวนี้ไง Aura Plus ก็คือตัวนี้จะเป็นการใส่ วิตามินภายนอกนะ ช่วยให้เกล็ดเงาสีดีแล้วก็น้ำใสด้วยนะครับเรามาดูวิธีใช้นี่เขาบอกนี่10 มิลลิลิตร 1 ฝาต่อน้ำ200 ลิตร ตู้นี้นะครับประมาณ700 กว่าลิตรใช่ไหม แอดมินคำนวณแล้วตู้ที่บ้านฉะนั้นแอดมินต้องใส่3 ฝาครึ่งประมาณ3 ฝาครึ่งนะ เดี๋ยวแอดมินได้ทำการใส่นะ ก็คือใส่ในช่องกรอง ตอนกลางคืนนะครับปลาจะได้ไม่ตื่น และอย่างหนึ่งการที่ใส่กลางคืนเนี่ย ในความคิดแอดมินว่าดีคือเราไม่สูญเสียวิตามินไงถ้าไปใส่ที่แดดจ้าๆอย่างเงี้ยเดี๋ยววิตามินจะสูญเสียจริงป่ะ วิตามินเราต้องใส่ที่ร่มๆหน่อย เดี๋ยวดูฝาที่1ทั้งหมด3นะ แอดมินขอที่วางแป๊บนึง ใส่ในกรองนะครับแอดมินเป็นกรองเพชรง่ายๆเลยนี่ดู เทเลยนี่ฝาที่1ไปแล้ว1นะ เดี๋ยวรอเติม2นึงนะ ต่อมานะครับฝาที่2นี่กรองเพชรง่ายๆแอดมินก็เทไปเพราะมีกรองด้านเดียว กรองเพชรง่ายๆนะ บางคนถามว่าแอดมินเลี้ยงได้ไง แอดมินขยันเปลี่ยนใยแก้วกับเปลี่ยนน้ำทุก3วันครับถ้าว่าง จัดเต็มที่ เพราะว่า เราก็ดูแลปลาให้ดีอ่ะไม่อยากให้เป็นโรคอ่ะต่อไปนะครับ ฝาที่3นี่เห็นไหมใส่ไปเลยนี่กลางคืนแล้วนะครับฝนก็ตกด้วย ต่อไปอีกครึ่งฝานะครับก็คำนวณไปเพราะว่าตู้นี้700กว่าลิตร ก็ครึ่งฝานะประมาณนี้นะ จริงๆเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่ได้อันตรายแต่เราก็เป๊ะไป เราก็เป๊ะไว้ก่อน แต่จริงมันเกินได้นะฮะ โอเคครับประมาณนี้ จะใส่สีฟ้ายังได้เลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราสังเกตน้ำในตู้พรุ่งนี้ดูสิว่าจะใส่ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เห็นไหมประมาณนี้นะครับ ครับตัวนี้ครับออร่าพลัสครับแอดมินก็แนะนำนะครับว่า3วันแรกครับให้ใส่ต่อเนื่องติดต่อกันนะครับ3วันแรก หลังจากนั้นให้ใส่อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ตอนเช้ามาดูซิว่าตู้น้ำใสขนาดไหน นะครับดึกๆยามค่ำคืน ว่ายกันนะฮะมีความสุขนะโลกใต้น้ำ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับหลังจากที่ใช้ตัว Aura Plus นี่ครับน้ำก็ใสเลยนะครับนี่ ใสแจ๋วเลยนะครับ นี่สวยเลยนะครับนี่เห็นปะ ใสเลยนะฮะยามเช้า มังกรก็อยู่นี่นะฮะ ก็โอเคครับถ้าสนใจนะครับวิตามินนะครับแล้วก็แร่ธาตุสูตรเข้มข้นนะครับสนใจติดต่อทางอโลพลัสได้เลยนะครับ ก็จะมีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับ นะครับ ผมขึ้นช่องทางให้ โอเคนะครับนี่ใส่แจ๋วปลาสุภาพดีนะครับนี่ ดูมีความสุขนะปลาดูมีความสุข โอเคครับฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ครับบ๊ายบายนี่ สบายสบายกันนะฮะ โอเคครับน้ำใสแจ๋ววิ้ง ครับบ๊ายบาย